สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้แอดมินก็มีข่าวของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับเผื่อใครจะคิดถึงสาวน้อยบุ๋มบิ๋มของเรากันแล้ว อาทิตย์ที่แล้วแข่งไปแค่นัดเดียวเองครับ คลิปนี้มากันที่ความปังหลังจากที่ชัชชุอรโมกศรีได้ร่วมทีมฮิเมจิในลีกญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกของเธอครับสำหรับทีมนี้แน่นอนนะครับว่าสาวไทยของเราไปเล่นทีมไหน กองเชียร์ชาวไทยของเราแห่กันไปเชียร์สนั่นเลยครับ เช่นเดียวกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีที่แอดมินเชื่อได้เลยครับว่าสโมสรฮิเมจิปลื้มหนักแล้วก็มีอึ้งอึ้งเป็นอย่างแน่นอนครับ จากเมื่อก่อนยอดวิวของทางสโมสรฮิเมจิมียอดวิวอยู่ในช่วงหลักพันหลักหมื่น แต่ล่าสุดมานี้ยอดวิวการถ่ายทอดสดแตะหลักแสนทุกนัดเลยครับ แล้วเมื่อรวม 7 นัดที่ผ่านมายอดวิวพุ่งเฉียด 2 ล้านวิวแล้วก็คือประมาณ1ล้าน6แสนกว่าๆนี่แหละครับ ความปังความเลิศของสาวไทยของเราไปเล่นลีกไหนก็ช่วยสร้างเรตติ้งดึงฐานแฟนคลับให้ช่วยเชียร์ทีมนั้นๆ ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ของสาวไทยของเราที่เราได้เห็นกันอยู่เสมอครับสำหรับการไปเล่นลีกต่างประเทศ ก็สู้ๆนะครับสาวไทยของเราในลีกญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นชัชชุอรหรือว่าสาวไทยคนอื่นๆ ขอให้ฟอร์มปังโชว์ความยอดเยี่ยมของสาวไทยไปเรื่อยๆ